สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเอแหมเราต้องสวัสดีกันก่อน
สวัสดีค่ะพี่ชาติ
คุณก็มัวแต่กินอ่ะ โอ้
ไม่ได้หรอก
ตายตาย
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศจากร้านกาแฟ
อืม
มาเป็นร้านลาบร้อยเอ็ด
อยู่แถวไหน อยู่ร้อยเอ็ดนะฮะ
อยู่ซอยวิภาวดีหกสิบว่าซั่นเพิ่นว่าร้านนี้แซ่บเด้เพราะว่าทุกอย่างนี่เป็นคนอีสานเฮ็ดแซ่บทุกเมนู
อ่า ครับ <laughs> เออ
เฮามานี่เป็นจานสุดท้ายแล้ว
เหลือเมนูอีหยังมั่ง
มีลาบหมูลาบเป็ดตำบักหุ่งใส่ปลาร้า
ครับ
อยากได้เผ็ดบ่เผ็ดบอกเพิ่น
ครับ
มักพริกนี่มันเป็นมักพริกแห้ง
ครับ เราต้องรีบถ่ายทำแล้วแหละเพราะว่าทีมงาน
โอเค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 
โอ้ ทีมงานของเราน้ำน้ำลายไหลแล้ว
อืม
อ่ะ ต่อเลยครับ
โอเคพี่ชาติ
ครับ
อุ้ยฉันต้องพูดภาษากลางหรือว่าภาษาอีสาน
ภาษากลาง
ภาษากลางนะคะ คือมีชาวบ้านในพื้นที่ใน
ครับ
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมพี่ชาติร้องเรียนมาว่าได้รับผลกระทบจากผักตบชวาที่ขึ้นเต็มเลยจะพายเรือจะสัญจรทางน้ำก็ลำบาก
ครับ โอ้ อืม ครับ เห็นได้ข่าวว่าพระออกบิณฑบาตก็ลำบาก
พระบิณฑบาตก็ลำบากจะพายเรือก็ลำบากหรือว่าจะจะสัญจรไปมาเนี่ยหากันลำบากมากทีนี้ชาวบ้านจะทำยังไงเอ๊ะร้องเรียนไปหลายหน่วยงานก็ไม่มีความคืบหน้าจนล่าสุดร้องเรียนมากับทางทีมงานเนาะเพจคนอวดดี
อืม ครับ ครับ
เราก็เลยได้มีการลงพื้นที่แล้วก็ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าช่วยเหลือนะคะล่าสุดพลเอกประวิตร
ครับ เฮ้ย
วงษ์สุวรรณลงพื้นที่
อย่าบอกว่าเราลงพื้นที่แล้วท่านตามต่อนะ
อาจจะเป็นการ
ท่านจะทำอยู่แล้วอืมอืม
ประสานกับหน่วยงานด้วยเพื่อบูรณาการในการช่วยเหลือปัญหาผักตบชวาแล้วเราก็เห็นปัญหาเนี้ยเกิดขึ้น
ครับ อืม ทุกปี
ตลอดเวลาทุกปี
ทุกปีบอกว่าทุกปี
เราพยายามที่จะมีการนำผักตบชวามาแปรรูปให้มันเป็นปุ๋ย
ครับ
หรือ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆใช่อืม
ผลิตภัณฑ์จากสารต่างๆนะแต่ก็ คิดว่าอยากจะให้มันยั่งยืน
มันก็ยังไม่ไม่ไม่พอ เพราะผักตบชวามาทีนมาเต็มพืชเป็นแม่น้ำเลย
ใช่
การที่เราเอามาใช้ประโยชน์ก็ยังก็ยังก็ยังไม่
ค่ะ
หมายถึงว่าก็ยังไม่สามารถที่เอามาใช้ประโยชน์ได้หมดนะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีการบูรณาการสั่งการให้ จัดการให้เป็นแบบระบบไป
ใช่ ให้ช่วยเหลืออย่างเป็นระบบเราไปติดตามเรื่องราวดีๆในการช่วยเหลือเรื่องนี้กันค่ะ
อืม
เกือบทุกปีที่ชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนต้องเผชิญกับปัญหาผักตกชวาหนาแน่น ส่งผลให้การสัญจรทางน้ำและวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้านได้รับผลกระทบ ทั้งในเรื่องของการค้าขาย การขนส่ง และภาคธุรกิจการท่องเที่ยว อย่างเช่นคุณลุงท่านนี้ที่ต้องใช้เรือในการเดินทางมาขายก๋วยเตี๋ยว อยู่ที่ท่าน้ำวัดหอมเกร็ด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ต้องตื่นแต่เช้าและกลับเร็วกว่าปกติ เนื่องจากต้องใช้เวลาในการเดินทางนานกว่าหนึ่งชั่วโมง จากปกติเพียงแค่ สิบห้า นาที สาเหตุเป็นเพราะจากผักตกชวาที่หนาแน่น บางวันไม่สามารถขับเรือมาขายก๋วยเตี๋ยว ทำให้ครอบครัวขาดรายได้
ปกติถ้าโล่งๆเนี่ยเราขับเรือมา
สิบห้านาทีถึงแล้ว อันนี้ชั่วโมงนึงอ่ะ เราต้องคอยเลาะข้างๆมาไงคือเราต้องรอให้น้ำขึ้นด้วย แล้วขากลับก็ต้องรอให้น้ำลงเราได้ตามน้ำอ่ะ เพราะถ้าวิ่งสวนมันไม่ไหวหรอก ขนาดเรือเหล็กลากๆมันยังไม่ไหวเลย
แล้วทำไมเราไม่เปลี่ยนวิธีจอดเรือไว้นี่แล้วเอารถยนต์มาอย่างเงี้ยครับ
มันที่นี่มันไม่มียามเฝ้าไง นะแล้วเด็กๆเนี่ยมันเยอะ วัยรุ่นอ่ะเดี๋ยวมันก็โดดเล่นมั่งอะไรมั่งพังเราก็อาศัยวิธีเนี้ยขับ เพราะต้องอยู่กับมันมาเป็นสิบปีแล้วอ่ะ
มีนอกจากลุงแล้วมีชาวบ้านที่ยังใช้เรือสัญจรหรือยัง
โอ้ยบานเลยพระก็บิณฑบาตไม่ได้เนี่ยเช้าๆอ่ะ
ขณะที่ชาวบ้านส่วนหนึ่งยังคงใช้เรือในการสัญจรก็เผยถึงปัญหาในลักษณะเดียวกัน รวมไปถึงเรือบริการนำเที่ยวบริเวณวัดไร่ขิงที่ต้องหยุดให้บริการเพราะเกรงว่าเรือจะได้รับความเสียหายจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งกำจัดผักตกชวาที่หนาแน่นให้เบาบางลงไปบ้าง
คนอื่นเขาก็ลำบากเพราะมันมันไม่มีคนคนบ้านเขามาขายผักเขาก็มาลำบากเนาะ
ครับผมปกติคนชาวบ้านแถวนี้ใช้เรือกันเยอะไหมฮะ
ใช่ค่ะใช้เรือทางฝั่งนู้นใช้เรือไงค่ะ
อืม
นอกจากบ้านคนที่เขามีรถเขาก็ออกทางด้านหลังถ้าถ้าบ้านเราไม่ได้ตัดถนนเข้าก็คือว่าต้องใช้เรืออย่างเดียว
บริการนักท่องเที่ยวได้คืออย่างวิ่งเนี่ยสวะแน่นๆเนี่ย วิ่งไปคนก็น้อยนะครับ เดี๋ยวไปเจอสวะ ก็หนักอ่ะแล้วบางทีตอที่มาใต้น้ำอ่ะเวลาใบพัดเรือมันไปฟันเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกัน
จากปัญหาดังกล่าวทีมข่าวได้ประสานเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและผังเมืองลงพื้นที่สำรวจปัญหาผักตกชวาที่เคลื่อนตัวหนาแน่นบริเวณท่าน้ำวัดหอมเกต โดยนายพรพนมบัวชื่นผู้อำนวยการกองบูรณะและบำรุงรักษากรมโยธาธิการและผังเมืองเผยว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมิถุนายนของทุกปีเป็นช่วงที่ผักตกชวาขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วในแม่น้ำท่าจีนประกอบกับการไหลขึ้นลงของน้ำและลมแรงทำให้ผักตกชวามีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาและติดค้างอยู่ตามจุดต่างๆเป็นจำนวนมาก ซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามนำเรือกำจัดวัชพืชจำนวนสิบลำที่มีอยู่รถแบ็คโฮสามคันเร่งกำจัดผักตกชวาโดยจัดเป็นห้าชุดปฏิบัติการ ซึ่งในแต่ละจุดสามารถกำจัดผักตกชวาได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตันต่อวันแต่ปริมาณของผักตกชวาในแม่น้ำท่าจีนขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้คำนวณจากภาพถ่ายดาวเทียมของจิสด้าคาดการณ์ว่ามีปริมาณมากถึง สี่หมื่นสองพัน ตัน ทำให้ไม่สามารถจัดเก็บได้อย่างทั่วถึง นอกจากปัญหาผักตกชวาที่มีปริมาณมากกว่ากำลังจัดเก็บของเจ้าหน้าที่ยังพบปัญหาในเรื่องของที่ทิ้งผักตกชวาไม่เพียงพอทำให้การจัดเก็บเป็นไปด้วยความลำบากและล่าช้ากว่าปกติ ซึ่งขณะนี้ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ประสานขอความร่วมมือกับทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมและท้องถิ่นเพื่อช่วยจัดหาพื้นที่ทิ้งผักตกชวาเพิ่มเติมอีกด้วย ทั้งนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองได้เร่งรัดเจ้าหน้าที่กำจัดผักตกชวาเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน และเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง คำคุณโยมนาค รายงาน
เป็นยังไงบ้างคะพี่ชาติ เห็นสกู๊ปที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้ว
ออกไปด้วยนะครับแหมท่านรองลงพื้นที่นะครับ
ท่านลงพื้นที่นะคะเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่โมเดลแรกในปีนี้นะคะ ที่จะเป็นการขยายผลในการที่จะช่วยเหลือปัญหาเรื่องผักตบชวา
ใช่ครับ
ให้มันเป็นการบูรณาการอย่างยั่งยืนนะคะแล้ว
ครับ ใช่ครับเพราะว่าเรื่องนี้ท่านรองบอกเองนะครับว่าจากการรายงานของสำนักพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และสารสนเทศนะครับหรือว่าจิสด้าเนี่ยพบว่ามีแม่น้ำหลายสายเนี่ยมีการโดยเฉพาะลาบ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 ลุ่มภาคกลางและภาคตะวันออกนะน้องเอนะมีจุดที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ยสิบเก้าจังหวัดจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดนะครับโดยได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยรับผิดชอบสิบสามจุดกรมชลประทานเจ็ดสิบห้าจุดกรมเจ้าท่าสิบสามจุดและก็กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นยี่สิบสี่จุดนะครับโดยให้มีการประสานและก็รายงานมาให้ท่านทราบแล้วก็ร่วมกันทำงานแบบบูรณาการนะ
ค่ะ อืม อืมแล้วจะมีการเอาผักตบชวาที่รื้อขึ้นมาจากลำคลองเนี่ยไปทำอะไรบ้างไหมคะ
นะ แน่นอนแน่นอนท่านบอกว่าเนี่ยได้ได้มอบหมายให้ท่านชยพลใช่ไหมทิติศักดิ์เนี่ยอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยไปแก้ไขโดยการเนี่ยเอาผักตบชวาเนี่ยมาทำประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยทำอาหารสัตว์แล้วก็จักสานผลิตภัณฑ์
ค่ะ อืม อืม ผลิตภัณฑ์หัตถสานอืม่
ตางๆนานาเนี่ยนะครับโดยคิดว่าจะมีการทำงานแบบนี้เชื่อว่าปีหน้าเรื่องผักตบชวา อาจจะไม่หายไปนะแต่บรรเทาน้อยลงครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องเอได้ข่าวว่าไป
จะบรรเทาน้อยลง
ดูแลตัวเองโดยการไปจัดระบบระเบียบของกระดูกถูกไหม
ใช่ค่ะก็คือเอมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องออฟฟิศซินโดรมเนาะพอกลับมาทำงานเนาะก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อบ่าไหล่ปวดเมื่อย
ครับ ครับ อืมอืม
ทีเนี้ยก่อนหน้านี้เนี่ยเอรักษาด้วยการใช้ศาสตร์แพทย์แผนจีนฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้ว
ครับ
แต่ก็เอ่อถามว่าอาการดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นค่ะแต่พอหลังจากที่เอกลับมาจากอเมริกาเนี่ยก็เห็นเพื่อนๆในกลุ่มเขาไปรักษาเกี่ยวกับเรื่องการจัดกระดูกทีนี้เอก็เลยสนใจก็เลยจองคิวจองคิดดูสิจองคิวตั้งแต่ปีที่แล้วจนเนี่ยเพิ่งได้ไปทำเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเองก็
อืม สี่ห้าเดือนนะ
ใช่ใช้เวลา สี่ถึงห้า เดือนในการจองคิวปรากฏว่าก็โอเคค่ะคือที่คลินิกคลินิกที่ว่าเนี่ยคือชื่อคลินิกหัตถรักษาการแพทย์แผนไทยด้านการนวดไทยนะคะซึ่งคุณหมอประจำคลินิกคือคุณหมอนพพรวงศถาพร
ครับ อืม ครับ
พัฒน์นะคะซึ่งท่านเนี่ยก็รักษาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ โดยเบื้องต้นเนี่ยตอนที่ไปรักษาเนี่ยคุณหมอก็จะสอบถามอาการก่อนว่าปวดเมื่อยตรงส่วนไหนข้อบ่าไหล่หรือว่ากระดูกส่วนไหนที่คดหรือว่ามีปัญหานะคะ
อืมอืม ครับ ครับ
หมอนพพรวงศกาบพัฒน์ครับผม ก็วันนี้มาเจอกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาที่มันบิดเบี้ยวไป
ค่ะ
โครงสร้างนะที่มันดึงให้กล้ามเนื้อเราผิดรูปไป
ค่ะ
นะครับ พอเราปรับเข้าที่เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง
อืม
ใช้คือกินฐานคอยังมีซ้ายจะนิดหน่อย คือปกติแล้วนะเราก็ควรจะนอน แบบให้มันเท่าๆกัน แต่ว่าก็ธรรมชาติอะเราก็นอนบางทีเราก็นอน เอ่อเบียดข้างไปนะนอนตะแคงข้างไป อันนี้มันคอฐานคอมันเอียงมาซ้ายนิดหน่อย หมอก็จะดันออกเพื่อเปิดให้กว้างขึ้น ในขณะที่เราก็เอามือเนี่ยรองที่คอนี่ไว้ แล้วเราก็หาองศานะครับดันกลับเข้าไป
โอ้
อืม
โล่งค่ะ
โล่งเลยอ่าข้างนี้ซ้ายกลับไปแล้วเราปรับคอให้สมดุลหน่อยหนึ่งอย่าเกร็ง นะครับนิดเดียวเพราะมันเป็นซ้ายมาเป็นเป็นซ้ายจับมือไว้อ่ะคราวนี้เราจะยืดสันหลังอันนี้เนาะตรงนี้โอเคอย่าเกร็งนะหายใจลึก หายใจออกยาวคลายออกให้หมดคลายอืมเนี่ยเสียงที่ลั่นออกมาก็ดึงกระดูกที่ยืดออกมาอย่าเกร็งหายใจลึก อืมโล่งไหมนอนหงาย เบาไหม
พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเอ่อ ตรวจเบื้องต้นแล้วคุณหมอก็จะให้เราคุยกับทางเจ้าหน้าที่เอ่อ เอ่อนักกายภาพเขาก็จะมาคลายเส้นตามคอตามไหล่ตามเอ่อ
ครับ อืม
หลังซึ่งเอมีปัญหา กระดูกสันหลังคดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้เนี่ยไม่ได้จัดหรือว่าไม่ได้ดูแลมันยังใช้อากัปกิริยา
ครับ
พฤติกรรมการนั่งหรือการขับรถเหมือนเดิมเนี่ยก็อาการนี้ก็จะไม่ดีขึ้นคุณหมอก็บอกเราตอนนี้เราเรารู้แล้วว่าร่างกายเรามีปัญหาแบบไหน
อืมฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราไม่ดันกลับเข้าที่อ่ะมันก็ไม่ไม่สมสมมาตร มันก็ดึงมันก็ปวดไปเรื่อย แต่อย่างเนี้ยจะแก้ นะครับแก้ต้นเหตุเลยแต่คราวนี้อยู่ที่เราละกลับไปใช้ชีวิตประจำวัน เราไปใช้ชีวิตประจำวันที่เป็น ที่ที่มันถูกต้อง นะใช้งานเขาก็ดูสมดูสมดุลหน่อย <laughs> ดูแลหน่อยนั่งเบี้ยวนั่งประกดไม่ดี ใช้งานเกินก็ต้องพักบ้าง ออกกำลังกายสำคัญนะก็ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง นะ
ถ้าถ้าจะเห็นจากคลิปนะคะในภาพบางภาพเนี่ยจะเห็นว่าอ่าเรานอนแล้วคุณหมอจะล็อกคอเราแล้วก็ดึงเราดึงคอ
ครับอืม เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บแต่สบายโล่งโล่งเพราะว่า
อ๋อ สบายรู้สึกโล่งเลยใช่ไหมเหมือนเราดัดนิ้วดัดอะไรนี่ใช่ไหม
ใช่เหมือนเราดัดนิ้วปกติเนี่ยแหละค่ะซึ่งก็กลายเป็นว่าเออรู้สึกโล่งเอทำมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ยก็ไม่มีอาการต้องมานั่งคอสะบัดคอหรืออะไรอย่างนี้อีก
อืม ครับ เออ
แล้วพอถามว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยจากเดิมพันกว่าบาททำไมถึงเพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย คุณหมอบอกว่ามีมีอุปกรณ์สำหรับกายภาพมีแผนกกายภาพเนี่ยต่างหากเพราะว่าบางที่เนี่ยแค่จัดแค่นวดเฉยๆแต่ก็ไม่ได้มีแบบทำกายภาพซึ่งอันนี้เนี่ยคุณหมอก็จะสอนกายภาพเกี่ยวกับเรื่องหัวเข่าซึ่ง
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยเอมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าเอล้มตอนไปทำข่าวนะ
โอ้มีเยอะนะเนี่ยเธออืม
ใช่ แล้วคุณหมอเนี่ยก็ดูแล้วก็ สำรวจดูหัวเข่าเอก็พบว่าไม่ต้องผ่าตัดแล้วเพราะว่าเอ็นเส้นเอ็นเนี่ยมัน
ครับครับ
มันฟื้นฟูตัวเองได้จากการที่เราไปออกกำลังกายในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะบอกว่า
ครับ
คนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องร่างกายหรืออะไรเงี้ยถ้าไปได้ไปพบกับแพทย์หรือว่าคุณหมอเนี่ย
ครับ
เขาจะแนะนำก่อนเพราะว่าอย่างอาชีพบางอย่างบางกีฬาบางกีฬา
ครับ
อย่างเอเนี่ยไม่สามารถวิ่งได้เพราะว่าถ้าเกิดวิ่งเนี่ยจะทำให้เอ่อ
อืม
เหมือนร่างกายเอหัวเข่าเอเนี่ยยิ่งยิ่งบกพร่องเข้าไปใหญ่
ครับ
อย่างพี่ชาตินี่ออกกำลังกายด้วยอะไรคะ
เดินฮะใช้วิธีการเดินใช่ครับถ้าวิ่งวิ่งวิ่งก็ไม่ไหวพี่มีความรู้สึกว่า
เดิน อืม หัวเข่ามีปัญหาใช่ไหม
หายใจไม่ทัน อ่าหายใจไม่ทันเราคือเราเป็นความดันด้วยไง
อ๋อ ค่ะ
เรามีเป็นความดันแต่พี่ใช้วิธีการเดิน
อือฮึ
ถ้าถ้าเดินทีก็สี่โลห้าโลเงี้ยรู้สึกรู้สึกได้แค่นี้พอแต่ถ้าเกินนี้ก็ก็เหนื่อยไม่ไหวครับอืม
ค่ะ อือฮึ อืมจริงๆแล้วการออกกำลังกายมันต้องสม่ำเสมอเนาะไม่ต้องแบบหักโหมที่จะแบบวันละสามชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องก็คืออ่าอย่างที่ดีก็คือครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีนะคะแล้วก็
ใช่ ครับ ใช่ อาทิตย์ละสองวันสามวัน
เลือกเลือกกีฬาที่มันเหมาะกับสรีระของร่างกายเราก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้ฟื้นฟูแล้วก็เอ่อกล้ามเนื้อได้แข็งแรงเนาะ
ครับแล้วถ้าเผื่อมีท่านผู้ชมที่ดูคลิปเราแล้วก็ดูรายการเราเนี่ยอยากสนใจไปใช้บริการของทางคุณคุณหมอเนี่ยน้องเอมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีเบอร์ติดต่อค่ะ สามารถโทรไปที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า หก เจ็ด แปด ห้า เก้านะคะ
ครับ
เพื่อจะจองคิวกับทางคุณหมอนพพรก่อนค่ะเอ่อคลินิกของคุณหมอนะคะ ย้ายจากบางขุนนนท์ค่ะ มาอยู่ที่แยกอสมท ตรงอาคารว่องวานิชนะคะ
อ๋อใกล้นิดเดียวครับ
ชั้นชั้นยี่สิบสี่ค่ะซึ่งต้องโทรไปก่อนนะแต่ช่วงเนี้ยอ่าคิวอาจจะแน่น
ตรงพระรามเก้านะ ครับ
แต่ถ้าแจ็คพอตนะคะ คุณโทรเข้าไปเนี่ยอาจจะได้คิวเพราะว่าช่วงโควิด คนอาจจะยกเลิกเนาะ
ครับครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่เป็นแพทย์คนไทยแต่ในต่างประเทศในประเทศอเมริกานี่นิยมนะศาสตร์นี้ที่จะเอามารักษาเพราะว่าเป็นการรักษาที่หนึ่งไม่ต้องรับประทานยา
อืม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  ครับ
แค่ใช้มือในการนวดแล้วก็แต่ต้องเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญนะคะศึกษาด้านนี้โดยเฉพาะค่ะ
ไม่ต้องผ่าตัด ครับ ครับโอเคงั้นขอบคุณน้องเอนะครับที่นำสาระดีๆมานำเสนอนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้กับ
ค่ะ
คิดดังๆกับธิดาด้วยนะครับน้องเอจะมีนำมาเสนอทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้เอ้ยไม่ใช่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาดรประยูรแล้วก็สกัดเล่าเรื่องโลกรออยู่ครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของคอคนอวดดีออนทีวีนะครับเรายังอยู่กันที่ร้านลาบร้อยเอ็ด
ค่ะ เหมือนเดิม
วิภาวดี
หกสิบค่ะ
หกสิบนะครับก็อร่อยกันตามสภาพนะครับก็นี่แหละครับบรรยากาศบ้านๆนะครับ
อาจารย์ประยูรมีประเด็นอะไรคะสัปดาห์นี้ที่จะมาเล่า
ดรประยูรครองยศนะครับมีวิธีการครองตน
อืม
ครองงาน ให้มีความสุขจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากดรประยูรครองยศครับ
สวัสดีครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็พูดคุยกันมาหลายเรื่องนะวันนี้มีท่านผู้ชม นะอยากจะทราบ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะแนวความคิดในการดำเนินชีวิตในการครองครองตนครองคนครองงานนะจนมาถึงวันนี้เนี่ย ดร.ประยูร ครองยศเนี่ยมีหลักคิดมีหลักแนวทางดำเนินการยังไง ผมจะกราบเรียนท่านพี่น้องว่าผมเองนั้น มาจากต้นทุนที่ต่ำมากนะเคยเล่าที่ไหนก็ต้องบอกว่าจบป สี่ แล้วก็บวชเรียน มีคุณพ่อคุณแม่ฐานะทางบ้านนั้นยากจนเพราะฉะนั้นบวชเรียนสิบพรรษาจนได้เป็นนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรมห้าประโยค แล้วก็เริ่มรับราชการตั้งแต่ ซี หนึ่ง เงินเดือน หนึ่งพั พันห้าร้อยสามสิบห้า บาท ไต่เต้ามาเรื่อยนะครับเป็นครูสอนเป็นผู้ช่วยศึกษาธิการเขตเป็นศึกษาธิการเขต เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตเป็นผอ.กองเป็นผู้ตรวจราชการ เป็นผู้อำนวยการเขตคลองสาน และปัจจุบันก็เป็นรองผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แน่นอนที่สุดครับถ้า ผมไม่มีหลักคิดหลักการในการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลองตนคลองคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารเนี่ยผมไม่มาถึงตรงนี้นะครับนอกจากความอดทนความขยันความมุ่งมั่นความทุ่มเทนะครับในที่ผ่านมาเพราะอย่างที่ทราบว่าผมมีต้นทุนต่ำต้นทุนต่ำมากแทบจะบอกเป็นศูนย์ นะครับต้นทุนที่ได้มาคือร่างกายและวิญญาณที่พ่อแม่ให้มา ผมจะพูดกับทุกคนอยู่เสมอว่าทุกคนนั้นต้องไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ แต่พอมีชีวิตอยู่ได้มีลมหายใจแล้วเนี่ยครับเราจะทำอย่างไร ถึงจะสามารถทำสิ่งดีให้กับชีวิตของเราได้ อย่างที่เคยพูดอยู่เสมอว่าความอดทนนะครับความขยันความอดทนมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับเป็นคุณสมบัติข้อแรกๆ พอเติบโตขึ้นมาในเวลาเป็นผู้บังคับบัญชาคนเป็นหัวหน้าคนแน่นอนที่สุดครับผมจะย้ำอยู่เสมอ ให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาที่เป็นระดับผู้บริหารบอกว่าต้องหนึ่งต้องมีคุณธรรมนะต้องทำเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้ดีไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดวิธีวิธีพูดการกระทำ นะฮะความเสียสละต้องทำให้เห็นต้องเราต้องบอกว่าเราเองก็ต้องมีคุณธรรมอันที่สองมีเมตตาธรรม ใครก็ตามที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเราเป็นลูกน้องเราแม้กระทั่งสมาชิกในครอบครัวสมาชิกในที่ทำงานเราต้องรักเราต้องสงสารมีอะไรช่วยเหลือเนี่ยช่วยได้เลย เพราะเราจะได้ช่วยเหลือต่อกันก็ตอนที่เรายังมีลมหายใจอยู่มนุษย์เรานั้นไม่มีไม่ทราบหรอกว่าเราจะมีลมหายใจถึงวันไหน ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลณเวลานี้ให้อะไรถึงหมด บางคนมีพ่อมีแม่อยู่ท่านอยากทานอะไรท่านเจ็บไข้ได้ป่วยท่านเรารีบดูแลนะครับสักวันหนึ่งท่านไม่อยู่กับเราเนี่ยเราไม่มีทางหรอกครับที่จะได้มีโอกาสดูแลท่านอยากจะซื้ออะไรให้ทานอาหารอร่อยๆไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ดีที่สุดก็คือทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ถึงหรือเปล่าไม่ทราบแต่ชาวพุทธก็ถือว่าอ้าวถึงแต่ให้ณเวลานี้เนี่ยให้อะไรถึงหมดนะครับมีคุณธรรมมีเมตตาธรรมและสุดท้ายก็ถ้าเป็นผู้กำกับชาคนครับต้องมีความยุติธรรม ความยุติธรรมนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะครับเพราะนั้นคนก็เห็นแล้วก็ศรัทธา ให้ความดีความชอบให้ปูนบำเหน็จให้รางวัลต่างๆถ้ามีความยุติธรรมนี่นะครับโอ้ทุกคนก็จะชื่นชมและที่สำคัญจะทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาจะให้สมาชิกนะครับในองค์กรตรงนั้นแหละครับมีขวัญกำลังใจในการทำงานอย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถ ดังนั้นนี่นะครับการครองตนตัวเองเนี่ยเนี่ยสำคัญที่สุด นะมีคนมาถามบอกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนนี่นะฮะนะครับ เกิดมาเพื่ออะไร ถ้าเราเป็นคนเราก็บอกว่าเพื่อมาทำหน้าที่ของคนเพื่อมาทำหน้าที่ของคนเป็นมนุษย์หน้าที่ของมนุษย์มีกี่อย่างนะครับหน้าที่ของมนุษย์มีสองอย่างคือ พึงทำประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมนะครับดูแลตนไม่ว่าตั้งแต่การศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างการทำงานแล้วก็ประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมแล้วก็ประโยชน์ผู้อื่นนั่นแปลว่าของส่วนรวมแปลว่าเสียสละเราก็ต้องให้เขาเรียกว่า balance กันให้เหมาะพอควร บางคนถ้าหากว่ามุ่งมั่นทุ่มเททำงานอย่างเดียวไม่ดูไม่ลืมอะไรนะลืมดูแลสุขภาพ ไม่ห่วงใยสุขภาพแป๊บเดียวเจ็บไข้เดียวป่วยแป๊บเดียวแทนที่จะไปสู่เป้าหมายอายุสามสิบ สี่สิบเอาแล้วมะเร็งถามหาแล้วเอาความดันถามหาแล้วเป็นโรคหัวใจแล้วนะครับเพราะนั้นเขาเรียกว่าท่านพุทธเจ้าบอกว่า พึงยังประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทความไม่ประมาทนี้สำคัญอย่างยิ่งครับนะใช้ความระมัดระวังอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนไปไว้ว่าชีวิตของคนเรานั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะครับตื่นเช้ามายังมีลมหายใจอยู่ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วเพราะนั้นให้มีความระมัดระมัดระมัดระวังนะครับอย่าตั้งตนอยู่ในความประมาท นะครับเห็นไหมครับทั้งอุบัติเหตุนะคือพูดง่ายๆความระมัดระวังแม้กระทั่งพูด พูดจาอะไรบางทีเราก็ต้องระมัดระวังนะครับดื่มกินนะครับเดินทางไปไหนมาไหน ผมเองเวลาจะขับรถไปข้างนอกสตาร์ทรถที่ผมบอกว่าพุทโธธัมโมสังโฆ นะครับบิดามารดาครูบาอาจารย์ให้คุ้มครองปกปักรักษาข้าพเจ้าจะขับรถด้วยความไม่ประมาททำอย่างนี้ทุกครั้งครับนะเพราะนั้นเราระมัดระวังที่จะไม่มีทางแล้วครับนะถ้าใครมาเร็วๆหน่อยเราหลบซ้ายนะครับหรือเราวิ่งเลนกลาง วิ่งเก้าสิบวิ่งร้อยนึงปลอดภัยที่สุดครับแต่บางคนร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ เวลามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยแป๊บเดียวนี่เอาไม่อยู่แล้วนะครับดังนั้นที่บอกว่านี่เรียกว่าตั้งตนอยู่ในความประมาทนะครับอย่าตั้งอย่าตั้งตนอยู่ในความประมาทโดยเด็ดขาดครับ ประมาโทมัจจุโนปะทังความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายบุคคลซึ่งประมาทอยู่นั้นเหมือนบุคคลซึ่งตายแล้ว ไม่ตายวันนี้สักวันหนึ่งก็ต้องตายนะครับเพราะนั้นความตายไม่ยากเลยครับ นะฮะไม่มีลมหายใจแล้วทุกวันนี้เรา ขันธ์ห้าเราเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเราอาศัยอยู่ได้เพราะอะไรครับเพราะธาตุสี่มีอะไรครับมีดินน้ำลมไฟ ธาตุลมไปก่อนปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวธาตุอื่นๆก็ก็ไปเลยครับเพราะนั้นไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะเราจะเก็บหาอะไรมาได้เนี่ยพอเราจากโลกนี้ไปพอพลัดพราก แม้แต่ปลายเล็บท่านผู้ชมครับท่านพี่น้องครับแม้แต่แต่ปลายเล็บก็ไม่สามารถที่จะนำติดตัวไปได้ ดังนั้นบอกว่าพึงทำสิ่งดีต่อกันในช่วงที่ยังยังมีลมหายใจอยู่ให้อะไรในเวลานี้ถึงหมดนะครับเพราะนั้นผมก็หวังว่าทุกท่านนั้นจะมีชีวิตอย่างความอย่างมีอย่างมีความสุขโดยการครองตนแล้วก็ดูแลผู้อื่นให้ดีที่สุดครับ วันนี้ขออนุญาตกราบลาไปก่อนครับ
สกัดเล่าเรื่องโลกนะคะ เป็นวันนี้เป็นประเด็นอะไรคะพี่
ประเด็นที่สกัดเล่าเรื่องโลกนำมาเสนอวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวการคาดว่าจะเป็นการประท้วงที่กำลังจะตามมาในช่วงที่โควิดซาลงนะครับที่ฮ่องกงเพราะว่ามีการทางการจีนเนี่ยพยายามจะออกกฎหมายนะครับผ่านทางสภาของฮ่องกงเนี่ยไม่ให้มีการรวมตัวกันชุมนุมเพื่อเป็นการกันไว้ก่อนไม่ให้มีการชุมนุมนะครับคือทางจีนเขาหวั่นว่าจะมีการชุมนุม
เริ่มซาลงที่ โอ้ ค่ะ แต่ดิฉันก็เห็นว่าในติดตามข่าวก็มีอยู่ใช่ไหมช่วงนี้เริ่มกลับมาอีกแล้ว
ใช่ใช่น้องเอ ถูกต้องสกัดบอกว่าเรื่องนี้ต้องติดตามนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นการล่มสลายของการปกครองแบบหนึ่งประเทศสองระบบ ในจีนและฮ่องกงครับ
คุยกันยาวๆเกี่ยวกับกฎหมายความมั่นคงที่จีนกำลังจะบังคับใช้กับฮ่องกงจนทำให้การเมืองฮ่องกงกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ในสกัดเล่าเรื่องโลกสัปดาห์นี้ครับ สถานการณ์การเมืองในฮ่องกงกลับมาร้อนแรงอีกครั้งแทบจะทันทีหลังการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในฮ่องกงเริ่มทุเลาลงนะครับแต่ชนวนในการประท้วงครั้งนี้กลับมาเป็นเพราะว่ารัฐบาลจีนเป็นผู้จุดชนวนด้วยตัวเองผ่านการผลักดันกฎหมายความมั่นคงที่รัฐบาลจีนบอกว่ากฎหมายฉบับนี้จะมีผลเพื่อต่อต้านการก่อการร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นแต่สำหรับชาวฮ่องกงจำนวนมากโดยเฉพาะนักกิจกรรมประชาธิปไตยหลายคนในฮ่องกงไม่ได้มองอย่างนั้นครับหลายคนในฮ่องกงบอกว่ากฎหมายความมั่นคงจะมีผลสั่นคลอนต่อสิทธิเสรีภาพของชาวฮ่องกงในภาพรวมและนี่อาจเป็นจุดอวสานของการปกครองแบบหนึ่งประเทศสองระบบ หนึ่งประเทศสองระบบนั้นเป็นการปกครองที่เป็นมรดกจากอดีตเจ้าอาณานิคมอังกฤษที่มอบให้กับฮ่องกงเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนจะส่งมอบเกาะฮ่องกงคืนให้กลับจีนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ หนึ่งประเทศสองระบบถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือการปกครองที่ให้สิทธิเสรีภาพผ่าน Basic Law ซึ่งเปรียบเสมือนรัฐธรรมนูญของเกาะฮ่องกง Basic Law ระบุนะครับว่ามีเนื้อหาสำคัญคือให้สิทธิเสรีภาพในการออกกฎหมายในฮ่องกงได้เองชาวฮ่องกงมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ชาวฮ่องกงจึงมีเสรีภาพมากกว่าชาวจีนที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่ที่ถูกปกครองภายใต้พรรคคอมมิวนิสต์จีน ที่ผ่านมาชาวฮ่องกงใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เสรีภาพที่เป็นของขวัญจากอดีตเจ้าอาณานิคมอังกฤษมาหลายสิบปีครับแต่ก็เริ่มสัมผัสได้นะครับว่ารัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ค่อยๆเข้ามาแทรกแซงค่อยๆเข้ามากัดกร่อนเสรีภาพของเขามากขึ้น ถ้ามีความชัดเจนมากขึ้นก็คือปี สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการประท้วงใหญ่ที่มีชื่อว่าการปฏิวัติร่มครับ การปฏิวัติร่มนั้นได้ชื่อนี้เป็นเพราะว่าผู้ประท้วงใช้ร่มสีเหลืองเป็นสัญลักษณ์สำคัญของการชุมนุม การประท้วงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก แต่ก็จบไม่สวยเพราะมีการสลายการชุมนุม สาเหตุของการประท้วงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เริ่มต้นจากความไม่พอใจระบบการเลือกตั้งผู้ว่าการเกาะฮ่องกง ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นผู้บริหารสูงสุดของเกาะครับ แทนที่การเลือกตั้งนั้นจะมีเจตจำนง คือการเลือกของประชาชนโดยตรง แต่กลับกลายเป็นว่าระบบเลือกตั้งในฮ่องกง ผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าการเกาะฮ่องกง จะต้องผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการ ซึ่งมีรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่หนุนหลังก่อนถึงจะสามารถลงสนามเลือกตั้งได้ นี่ทำให้ชาวฮ่องกงมองนะครับว่าไม่ว่าจะเลือกใครขึ้นมาเป็นผู้ว่าการเกาะฮ่องกง แต่ผู้ว่าเกาะฮ่องกงคนนั้นจะผ่านการสกรีนมาจากรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแน่นอนครับ การประท้วงในฮ่องกงกลับมารุนแรงเมื่อปีที่แล้ว เมื่อมีความพยายามออกกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดน ซึ่งมีเนื้อหาสำคัญคือสามารถส่งผู้กระทำผิดไปดำเนินคดีในจีนแผ่นดินใหญ่ได้ นี่ทำให้ชาวฮ่องกงจำนวนมากมองนะครับว่านี่อาจเป็นช่องโหว่ให้รัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ ขอตัวผู้วิพากษ์วิจารณ์การเมือง ซึ่งอาจจะเป็นผู้กระทำผิดในฮ่องกงไปดำเนินคดีในประเทศจีนได้ นี่เป็นการลิดรอนเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของชาวฮ่องกงโดยตรง การประท้วงนี้เกิดขึ้นยาวนาน เจ็ดแปด เดือนของปีที่แล้ว เป็นการประท้วงที่ยืดเยื้อ มีความรุนแรงเกิดขึ้นต่อเนื่องหลายสัปดาห์ไปจนถึงหลายเดือน แต่หลายคนบอกนะครับว่าการประท้วงในปีนี้จะรุนแรงกว่าทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และรุนแรงกว่าเมื่อปีที่แล้ว เนื่องจากกฎหมายความมั่นคงนั้นเป็นกฎหมายที่ไม่จำเป็นต้องผ่านสภานิติบัญญัติของฮ่องกง โดยรัฐบาลจีนอาศัยความตามภาคผนวกที่สามของเบสิกลอหรือธรรมนูญของฮ่องกงที่ระบุนะครับว่าฮ่องกงจะต้องเคารพกฎหมายของจีน นั่นเท่ากับว่าเมื่อจีนผ่านกฎหมายความมั่นคงแล้วฮ่องกงจะต้องบังคับใช้ทันทีไม่ต้องผ่านสภาฮ่องกง ชาวฮ่องกงรวมถึงนักกิจกรรมเพื่อประชาธิปไตยหลายคนมองนะครับว่ากฎหมายความมั่นคงเป็นเหมือนกับจุดอวสานของการปกครองแบบหนึ่งประเทศสองระบบ โจชัววองซึ่งเป็นนักกิจกรรมการเมืองคนสำคัญของฮ่องกงออกมาเรียกร้องให้ชาวฮ่องกงรีบออกมาแสดงพลังให้มากและให้เร็วที่สุด เพราะเวลาของการปกครองแบบหนึ่งประเทศสองระบบและเสรีภาพของชาวฮ่องกงกำลังจะหมดลงแล้วครับ
โอ้โหพี่ชาติค่ะการเมือง
ครับ อ่ะ
ร้อนแรงจริงๆที่ฮ่องกง
ร้อนแรง มากก็คงไม่ร้อนเท่าส้มตำที่หน้าเธอเธอต้องกินให้หมดนะครับน้องเอ
โอเคไม่ใส่พริกเด้ใส่พริกแต่ใส่พริกบ่แบบบ่เผ็ดปานใดนะ
นะครับ อยู่ร้านอาหารอีสานนะครับต้องขอบคุณร้าน
ร้านลาบร้อยเอ็ดอยู่วิภาวดีหกสิบค่ะ
ร้านลาบร้อยเอ็ดนะครับ วิภาวดีหกสิบนะครับอาทิตย์หน้าเราก็กลับไปกันที่เดิมที่หลังน้องน้อยคาเฟ่นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามพวกเรานะครับกับผมและทีมงาน
เอ๊ะอยากจะบอกช่องทาง
ลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาบอกให้ผู้หญิงขึ้นขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเลยเอออ่ะ
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวขึ้นอย่าลืมขึ้นที่อยู่แล้วก็ช่องทางในการติดต่อทีมงานนะคะ
ไปเออ ฝนจะตกแล้วด้วย ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังยืนกว่าเก่าไม่ต้องพึ่งพารอยเท้าฝรั่ง
สวัสดีครับ
เป็นแผ่นดินสมดังเมืองทองในน้ำในคลองอุดมด้วยธัญญาหารหากเราเรียนรู้ทดแทนควบคู่ก็